ก็พวกเราอยู่มสามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกกิจกรรมน้องส่งพี่ กิจกรรมเนี้ยจะเป็นน้องๆมสองเนี่ยจะเป็นคนจัดให้กับพี่ๆมสามทุกปีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมีการวางแผนกันอยู่แล้วแหละว่าเราจะดำเนินกิจกรรมยังไงบ้างที่สำคัญที่ครูจะฝากไว้กับพวกเราก็คือ การที่ให้พวกเราเนี่ยรับฟังเสียงของน้องๆทุกเสียง รับฟังความคิดเห็นทุกๆความคิดเห็น และแสดงความยินดีกับทุกๆกิจกรรมที่น้องได้จัดขึ้น ไม่ว่าจะผลมันจะเป็นยังไงก็ตาม อันนี้คือหลักของประชาธิปไตยนะครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องกิจกรรมน้องส่งพี่นะ ที่ให้ไปรวบรวมข้อมูลมาน้องมหนึ่งกับมสอง
ของมสองก็จะมีการรวบรวมจัดงบ กินเลี้ยง และมอบของขวัญให้กับพี่ๆมสาม
สำหรับของขวัญที่จะมอบให้มสามหรือว่าโรงเรียน คิดว่าน่าจะเป็นของที่ใช้มีประโยชน์ในรุ่นๆต่อไปได้
สำหรับชั้นม หนึ่ง นะครับ เป็นการเขียนความรู้สึกให้พี่ๆม สาม ทั้งหมดครับ เป็นการเขียนแบบสุ่ม แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้นครับ
ใครที่เห็นด้วยกับมสองบ้าง ใครเห็นด้วยกับทีมมหนึ่งบ้าง
ทั้งสองความคิดเป็นความคิดที่ดี สิ่งที่น่าจะทำให้จดจำกันได้ น่าจะเป็นความรู้สึกร่วมกันทางจิตใจ และความเท่าเทียมของพี่น้องทุกคน ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นคนที่สนิทหรือไม่สนิท เพราะเราทุกคนต่างเป็นพี่น้องกัน
พลเมืองวิถีใหม่เป็นผู้ให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะอายุต่างกัน เพศต่างกัน อาชีพต่างกัน ฐานะต่างกัน ทุกคนมีสิทธิที่จะแสดงออกทางด้านความคิดตามระบอบประชาธิปไตยอย่างเท่าเทียมกัน